สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thai S YouTube กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยแอร์ก็จะมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับรถ อี วี มานะครับผม ซึ่งล่าสุดนะครับผมรถ อี วี นะครับก็ได้มีการประกาศนะครับผลจดทะเบียนนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งน่าแปลกเลยนะครับผมว่ากุมภาพันธ์เนี่ยยอดจดทะเบียนเนี่ยลดลงถึง เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งยอดจดทะเบียนรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไทยนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมได้เพียง สามพันหกร้อยสามสิบห้า คันนะครับผม แล้วมันจะมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับที่มันทำให้การจดทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยลดลงถึง เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยววันนี้แอดก็จะมาคุยกันแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีปัจจัยหรือว่าสาเหตุอะไรบ้างนะครับที่แอดวิเคราะห์ขึ้นมาในช่วงนี้นะครับคนถึง จดทะเบียนกันน้อยเหลือเกินนะครับในเดือนที่ผ่านมานะครับผม แล้วแอดนะครับก็จะมาคำนวณให้ดูก่อนนะครับผมว่าถ้าเปรียบเทียบนะครับนี่แอดหยิบขึ้นมาก็คือเดือนของเดือนพฤศจิกายนนะครับปีปีที่แล้วนะครับก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมซึ่งปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยถ้าเรามองการจดทะเบียนนะครับผม การจดทะเบียนเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือ byd Dolphin นะครับผมมียอดจดทะเบียน สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า คันนะครับผมคิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อันดับสองก็คือ byd Auto สาม นะครับได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คันนะครับแล้วก็อันดับสามเนี่ยก็คือ netav นะครับได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับแล้วก็ไล่เรียงไปที่ Ora Good Cat นะครับ เอ็ม จี สี่ นะครับก็รวมๆเนี่ยได้ถึง แปดพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คันนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะมาดูนะครับยอดจดทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่ามันมีอะไรได้เท่าไหร่บ้างนะครับคร่าวๆนะครับอันดับหนึ่งนะครับก็ได้แก่ Tesla นะครับโมเดลสามนะครับได้ไปห้าร้อยหกสิบสี่คันนะครับผมคิดเป็น สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสองก็คือ byd Dolphin นะครับได้ไปห้าร้อยยี่สิบห้าคันนะครับอันดับสามนะครับก็ได้แต่ Aion Y Plus นะครับได้ไปสามร้อยสี่สิบสองคันนะครับก็คือสรุปรวมว่ายอดจดทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยได้ไป สาม พันหกร้อยสามสิบห้า คันนะครับผมซึ่งลดลง เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนมกราคมนะครับแต่ว่าที่แอดเนี่ยหยิบเดือนพฤศจิกายนมาเปรียบเทียบเนี่ยเพราะว่าแอดต้องการที่จะให้ให้เห็นข้อแตกต่างนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเดือนเดือนมกราเนี่ยเดี๋ยวแอดจะบอกเหตุผลว่าทำไมแอดถึงไม่หยิบเดือนมกรามานะครับผมซึ่งเดือนพฤศจิกาเนี่ยลำพังแค่ตัว byd Dolphin ตัวเดียวนะครับยอดจดทะเบียนก็คือเกือบได้ทั้งหมดของยอดของเดือน กุมภาพันธ์กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า byd Dolphin เนี่ยได้ไปถึง สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า คันคิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้ววันนี้แอดก็จะมาพูดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับที่ทำให้นะครับยอดจดทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยลดลงแบบน่าใจหายเลยนะครับผมข้อแรกนะครับที่แอดหยิบมานะครับก็คือคนนะครับรอมอเตอร์โชว์นะครับซึ่งข้อแรกอันนี้ ค่อนข้างที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรองานมอเตอร์โชว์นะครับซึ่งงานมอเตอร์โชว์เนี่ยปกตินะครับหรือว่างาน Bangkok International นะครับมอเตอร์โชว์นะครับครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับจะจัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับถึง เจ็ด เมษายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับณ Impact เมืองทองธานีนะครับอาคาร Challenger Hall นะครับ ก็คือจะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มนะครับซึ่งอีกไม่นานแล้วว่ามอเตอร์โชว์ก็จะออกคนนะครับก็เลยกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติเนี่ยงานมอเตอร์โชว์มันมาแล้วมันมีส่วนลดอะไรดีๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหากับเราอีกหรือเปล่าเราจะแบบตกรถหรือว่าติดดอยหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับในเรื่องพวกนี้นะครับคนก็เลยมีความกังวลขึ้นมาแล้วก็ยังไม่อยากที่จะซื้อรถในช่วงนั้นนะครับผมก็เลยตัดปัญหาไปก่อนเลยว่าตอนนี้ก็คือ wait and see ก็คือรออย่างเดียวนะครับข้อแรกก็คือคนกลัวงานมอเตอร์โชว์นะครับผมอันดับสองนะครับที่คนตอนนี้ คิดว่าน่าจะมีผลทำให้คนเนี่ยยังไม่ซื้อรถในช่วงนี้นะครับหรือว่ายอดจดทะเบียนมีผลทำให้น้อยเนี่ยก็คือมันมีค่ายรถยนต์เนี่ยเปิดตัวรถยนต์เนี่ยหลายรุ่นเหลือเกินนะครับผม ก็จะมาเล่าคร่าวๆนะครับสำหรับรถรุ่นรถของรถไฟฟ้านะครับที่จอที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคนก็เลยกังวลว่ามันจะมีรถอะไรใหม่ๆมาหรือเปล่าว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยมันมีรถ เปิดตัวมาใหม่แล้วใช่ไหมครับก็คืออาจจะพลาดรถรุ่นใหม่ๆที่ดีไซน์ที่ตัวเองชอบไปนะครับเช่นถ้าเกิดเป็นค่ายแรกนะครับที่แอดจะมาแจ้งให้ทราบนะครับว่าจะมีเข้ามาในประเทศไทยในปีนี้นะครับก็คือ Tesla Model Y นะครับวงเล็บนะครับรุ่น Minor Change นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีไซน์สวยพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรเนี่ยจากเดิมจะใช้เวลาประมาณ หกจุดเก้า วินาทีนะครับตัวนี้จะเหลือเพียง ห้าจุดเก้า วินาทีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรุ่น Long Range นะครับผมและรุ่น Performance นะครับตัวเลขเดิมก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับสำหรับราคาขายเนี่ยถ้าเป็นราคาขายในประเทศจีนนะครับจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองพัน อ่า สองแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อย หยวนนะครับหรือประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทนะครับอย่างต่อมาก็ถ้าเป็นค่าย neta นะครับก็จะมีตัว neta X นะครับซึ่ง neta X เนี่ยก็จะมีลักษณะฐานล้อเนี่ยใกล้เคียงกับเจ้าตัว Atto สามนะครับผม ก็จะเป็นคู่แข่งนะครับของของตัว Atto สามเลยนะครับ แต่ว่าตัวดีไซน์เนี่ย Neta X เนี่ยทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยถ้าในประเทศจีนเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ที่ประมาณ หกแสน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยราคาก็อาจจะใกล้เคียงมาชนกับตัว Atto สามนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ล้านนะครับถึง หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับ ต่อมาค่าย Neta ก็จ่อที่จะเปิดตัว ซึ่งตัวนี้มันจะผลิตในไทยนั่นนะครับ ก็คือตัว netav วี ทู นะครับ ซึ่ง neta วี ทู เนี่ยก็คือจะมีการเปลี่ยนไฟท้ายนะครับที่โดดเด่นนะครับ ซึ่งแอดเห็นแล้วเนี่ยเป็นไฟท้ายยาวขนานนะครับไปกับตัวรถ ซึ่งค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับผมแอดบอกเลยว่าดูดีแล้วราคาบอกเลยว่า Neta เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับราคาเนี่ยใกล้เคียงกับตัวเก่าก็คือ ห้าแสน กว่าบาทนะครับผม มาต่อกันที่ค่าย byd นะครับ byd เนี่ยก็จ่อที่จะเปิดตัว byd Seal U เหมือนกันนะครับ เจ้าตัว byd Seal U เนี่ยก็จะเป็นรถที่ฐานล้อนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะใหญ่กว่าตัว Atto สามนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะตัวรถเนี่ยมันจะกว้างประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็สูงเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คิดว่าน่าจะมาแข่งใน segment ของตัว เอส ยู วี ที่จะมาแข่งกับทาง ซี อาร์ วี นะครับ ถือว่าน่าดูชมพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ตัว Seal U เนี่ยก็จะสามารถวิ่งได้ไกลถึงประมาณ หกร้อยห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ความจุนะครับของแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับผม แล้วก็วิ่งได้ระยะทางเนี่ยอย่างที่แอดว่าไปแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแบตเตอรี่นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็จะวิ่งได้ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวก็จะวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยห้า กิโลเมตรเลยนะครับ ก็คือจ่อที่จะเปิดตัวในปีนี้เหมือนกันนะครับ คนก็เลยลังเลว่าจะรอดีต่อหรือเปล่าหรือว่ายังไงดีนะครับ ส่วนอีกค่ายหนึ่งที่คนก็รออยู่พอสมควรนะครับ ก็คือค่ายญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Honda นะครับ ซึ่ง จ่อที่จะเปิดตัว Honda E เอ็น เอส วัน นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมาในลักษณะที่คล้ายๆกับตัว Honda เอช อาร์ วี นะครับ รูปทรงนะครับ แล้ว Honda ก็มาทำเป็นรถไฟฟ้านะครับผม ซึ่งตัวนี้ Honda บอกว่าวิ่งได้ไกลประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ประมาณ ห้าสิบสามจุดหก กิโลวัตต์นะครับ แล้วคนนี้ก็รอดูกันเยอะพอสมควรเลยนะครับ ว่าเครื่องยนต์หรือว่าระบบเนี่ยมันจะไอ้ตัวเครื่องมอเตอร์นะครับกับกับตัวไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าตัวซอฟต์แวร์มันจะเสถียรกว่าทางจีนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะรอดูกันพอสมควรนะครับ แล้วคนก็จะรอดูเจ้าตัว Honda นี้นะครับ อย่างใจจดใจจ่อนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับผม ใครมีกำลังทรัพย์อยากลองค่าย Honda นะครับว่ามันจะเสถียรหรือเปล่าก็รอดูกันได้นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะผลิตในไทยด้วยนะครับผมครับผมมาถึงข้อต่อมานะครับก็คือข้อสามนะครับว่าอะไรที่เป็นสาเหตุนะครับทำให้คนเนี่ยชะลอการซื้อรถนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็คือชะลอการจดทะเบียนนะครับ อย่างข้อต่อมาเนี่ยก็คืออ่าแอดขอเรียกว่า byd Auto สาม Effect นะครับผมซึ่งข้อนี้หมายความว่าอะไรซึ่งนะครับหลังจากที่ byd นะครับมีการลดราคาที่ถือว่ารุนแรงเลยนะครับลดลงมา สองแสน บาทนะครับทำให้ มันเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ค่ายรถยนต์หลายค่ายนะครับลดตาม byd กันเป็นทิวแถวเลยนะครับ อย่างล่าสุดนะครับที่เป็นข่าวที่ดังพอสมควรนะครับ ก็ได้แก่ตัว suzuki ciaz นะครับผม ซึ่ง suzuki ciaz เนี่ยตัวไอตัวที่เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ เป็นตัวที่เป็นตัวตัวเกียร์กระปุกนะครับ ซึ่งลดราคานะครับจาก ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ลดลงมาเหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ซึ่งเรียกว่าขายดีเทน้ำเทท่าจนหมดสต็อกเลยนะครับผม เกียร์ธรรมดาเนี่ยเขาแจ้งว่าหมดแล้วนะครับ เกียร์กระปุกนะครับ เหลือแต่เกียร์ออโต้แล้วนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยลดลงมา มามากๆนะครับ จากคนที่ไม่ค่อยได้สนใจในตัว Suzuki นะครับ แอดแอบไปเห็นนะครับเขาคุยกันนะ อุ้ยดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะ รถดูน่าใช้กว้างอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เกียร์กระปุกก็ใช้ดีละเจอส่วนลดแสนห้าเข้าไปน่าใช้กันเลยทีเดียวนะทีเดียวนะครับผม ซึ่งมันก็ยังจะมีอีกหลายรุ่นนะครับ อย่างค่าย เอ็ม จี ห้า รู้สึกว่าก็จะมีลดเหมือนกันนะครับผม ค่าย Mazda อีกเหมือนกันนะครับ Mazda ก็มี โปรโมชั่นส่วนใหญ่ก็จะลดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แสนนะครับ แล้วก็อาจจะให้เป็นดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ อย่างรถที่แอดเนี่ยลงรูปมาก็ตัวอย่างก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ยังไงก็ลองสอบถามเซลล์ใกล้บ้านท่านดูอีกทีนะครับผม หรือว่านะครับจะเป็นตัว haval นะครับ ตัว เอช หก นะครับ ก็จะลดประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับผม ถ้าเป็น haval เอช หก เอช อี วี Pro นะครับ จาก หนึ่งล้าน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะเหลือ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือว่าถ้าจะเป็น haval เอช หก นะครับ เอช อี วี Ultra Panoramic Roof นะครับผม ซึ่งปกติราคาอยู่ที่ล้านสามนะครับ สี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะลดลงมาเหลือ หนึ่งหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งลดลงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ก็คือเขาเรียกว่าปฏิกิริยาของเจ้า byd Auto สาม Effect เนี่ยคือทำวงการสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ อย่างอันเนี้ยแอดก็หยิบมาอย่าง Mazda เนี่ยก็ลดราคาตัวของรักของหวงของเขานะครับ ก็คือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ลดแสนสองนะครับ ทุกรุ่นนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็คือเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณเหลือ แปดแสน กว่าบาทเองนะครับ Mazda นี่ก็ถือว่าต้องลดราคาหนีตายเหมือนกันนะครับ ก็คือไม่ผลิตรถอะไรใหม่ๆก็ไม่เป็นไรกูกูหนีตายก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ Mazda ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับสำหรับยอดขายนะครับ เลยต้องลดราคาก่อนนะครับ ก็คือจบกันไปนะครับสำหรับ byd Auto สาม Effect นะครับผม ซึ่งแอดตั้งชื่อขึ้นมาเองนะครับ นะครับก็คือข้อสี่นะครับ ก็คือมาตรการนะครับ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ ที่สนับสนุนนะครับรถที่จดทะเบียนถึงแค่ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ถึงจะได้ cashback คืนนะครับ ในมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ ก็เลยทำให้ผู้ขายเนี่ยจะต้องรีบดันให้ลูกค้าจดทะเบียนให้ได้มากที่สุดนะครับ ในเดือนมกราคมนะครับ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นมาตรการ อี วี สามจุดห้า ที่อาจจะได้เงินคืนน้อยลงนะครับผม ซึ่งจะทำให้ยอดจดทะเบียนภายในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยน้อยลงนะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยที่แอดอุบไว้นะครับ ไม่เอาเดือนกุมภาพันธ์มาคิดนะครับ เพราะว่าแอดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เอาเดือนมกราคมมาเปรียบเทียบนะครับที่ลดไป เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าแอดเนี่ยต้องการที่จะให้ยอดจดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเชิงบังคับใช่ไหมฮะนึกภาพออกไหมฮะเพราะว่าเดือนเดือนมกราเนี่ยมันเป็นแกนบังคับของมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ในเดือนสุดท้าย แต่ว่าที่แอดหยิบเดือนพฤศจิกายนขึ้นมาเนี่ยแอดต้องการให้มันเป็นเหตุการณ์ปกติใช่ไหมฮะแล้วเสร็จแล้วพอเหตุการณ์ปกติเปรียบเทียบกันเนี่ยเดือนพฤศจิกายนก็จะยอด แปดพัน กว่าคันนะฮะส่วนเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยก็ได้เพียงประมาณ สามพัน กว่าคันนะครับซึ่งก็ผลสรุปก็ออกมาแล้วว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยนะครับอันนี้ก็ จะบอกว่ามาตรการก็มีผลแต่ว่าอย่างที่แอดบอกนะครับหลายๆอย่างก็คือคนเนี่ยรอมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับแล้วก็รถเนี่ยเปิดตัวหลายรุ่นนะครับคนบางทีก็เลือกไม่ถูกนะครับแล้วก็รอรุ่นที่ตัวเองชอบที่สุดนะครับแล้วก็อย่างที่แอดบอกนะครับก็คือ byd Auto สาม Effect ก็มีผลเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่แอดกล่าวมานะครับก็คือมาตรการนะครับของ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับที่ต้องออกรถให้ทันจดทะเบียนภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับมันก็เลยมีผลทำให้เดือนกุมภาเนี่ยมันไม่มีแรงจูงใจอะไรแล้วเนี่ยคนก็เลย จดทะเบียนรถเนี่ยเรียกว่าดิ่งลงไปเยอะเลยพอสมควรเลยนะครับผมแล้วคนเนี่ยก็รอรถรุ่นใหม่ๆอยู่เยอะด้วยนะครับมันทำให้อ่าตอนนี้ก็คือยอดจดเนี่ยมันก็เลยสวิงสวิงน้อยลงนะครับผมเห็นบางคนนะครับเห็นเซลล์บางคนอย่างเช่นเซลล์เซลล์ byd นะครับก็ออกเป็นคล้ายๆกับสปอนเซอร์ในในตัว Facebook นะครับก็บอกว่า ซื้อเลยไม่ต้องรอโปรโมชั่นของมอเตอร์โชว์นะครับราคาเหมือนมอเตอร์โชว์แน่นอนแล้วก็อะไรเงี้ย blah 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 คนก็คือไม่ค่อยเชื่อแล้วเฮ้ยจะอะไรอีกอยู่ดีซื้อไปแล้วก็มาลด สองแสน ใส่หน้าอีกหรือเปล่าก็คนก็เริ่มจะกังวลนะครับผม โอเคครับแอดก็สรุปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับว่าสาเหตุที่ทำให้คนเนี่ยออกรถในเดือนกุมภาพันธ์นะครับจดทะเบียนกันน้อยลงนะครับสาเหตุหลักๆก็จะมีเช่นคนเนี่ยรอตัวเทศกาลมอเตอร์โชว์นะครับผมหรือว่าคนเนี่ยกังวลเกี่ยวกับการเปิดตัวรถเนี่ยที่หลายรุ่นที่กำลังจะมาถึงนะครับคนกังวลนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ byd Auto สาม Effect นะครับที่พอรถ สองแสน เปรี้ยงเดียวเนี่ยคนก็เลยกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันออกรถเลยเนี่ยมันจะติดดอยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะหรือว่าที่จะเป็นล่าสุดก็คือมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ที่เร่งที่จะต้องจดทะเบียนให้ทันนะครับภายในเดือนมกราคมอันนี้ก็มีผลอย่างแรงเลยนะครับที่ทำให้ยอดเดือนมกราเนี่ยมันสูงนะครับแล้วก็ทำให้ยอดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันดิ่งลงเพราะว่าคนเนี่ยแย่งกันจดเดือนมกรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเหตุผลที่นอกเหนือจากนั้นที่แอดรวบรวมมาก็จะมีอีกเล็กน้อยก็คือการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่มันรวดเร็วเกินไปนะครับหรือว่าคู่แข่งเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทำให้ตลาดรถมือสองเนี่ยกังวลเลยนะครับว่าถ้าเขาไปสต็อกรถ อี วี เนี่ยเขาก็กลัวว่าการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่มันเร็วนะครับแล้วก็ลดราคาที่มันเร็วและแรงเกินเนี่ยมันจะทำให้เขาไม่กล้าซื้อเช่นสมมุติเขาซื้อรถ อี วี มาสองอ่าสี่ห้าแสนใช่ไหมครับอยู่ดีๆก็ค่าย อี วี ก็ลดสามแสนอย่างเงี้ยส่วนมากเต็นท์เขาจะกินเก็บ กำไรอยู่ประมาณแสนหนึ่งเขาก็ไม่สามารถทำได้นึกภาพออกไหมฮะไอ้ค่ายไอ้ค่ายขายรถมือสองก็เลยค่อนข้างที่จะกังวลเลยนะครับผมส่วนข้อสุดท้ายที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเนี่ยกังวลทำให้ยอดจดเดือนกุมกุมภามันน้อยนั้นใช่ไหมครับก็คืออาจจะเป็นเรื่องที่การลดราคาแย่งกันในช่วงนี้เนี่ยคนก็เลยเหมือนจะรอเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับเหมือนว่าเฮ้ยฉันจะรอสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าฉันคุ้มที่สุดนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือการที่ byd เนี่ย Auto สามทำอะไรลงไปกับผู้บริโภคก็ง่ายๆว่าเหมือนย้อนกลับคืนมาเหมือนกันนะครับทำให้คนเนี่ยแอดเห็นหลายๆกลุ่มเนี่ยหลายๆในตัว Facebook Sponsor ที่เซลล์เข้ามาโพสต์เนี่ยหลายๆคนก็มาคุยว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนก็คือตอนนี้คนไม่กล้าที่จะซื้อช่วงแรกของการเปิดตัวแล้วนะครับผมโอเคยังไงนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับว่ามีเหตุผลอื่นหรือเปล่าที่ทำให้ยอดจดทะเบียนในเดือน ในเดือนกุมภาเนี่ยมันน้อยลงนะครับยังไงก็พิมพ์บอกแอดได้นะครับถ้าแอดว่างแอดก็จะเข้าไปคุยด้วยหรือเข้าไปตอบนะครับยังไงวันนี้เนี่ยแอดลาไปแล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าใครเนี่ยพอมีกำลังศรัทธานะครับก็ฝากช่วยกด Super Thanks ให้แอดด้วยนะครับขอคนละยี่สิบบาทสี่สิบบาทก็ยังดีนะครับพอดีแอดเนี่ยจะไว้ซื้อข้าวกินนะครับผมเพราะว่าทำ YouTube เนี่ยก็ใช้กำลังนะครับใช้พลังเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะแอดเนี่ยต้องใช้เวลาหลังจากที่เลิกงานตอนดึกๆมาทำบางทีแอดนอนตีสามตีสี่นะครับแล้วก็อัพคลิปตอนช่วง หกเจ็ดโมงเช้านะครับโอเคยังไงนะครับใครมีข้อคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคุยกับแอดได้นะครับและแอดจะแวะเข้ามา อ่าคุยใหม่นะครับยังไงวันนี้แอดลาแล้วนะครับสวัสดีครับ